ครับ นะครับในลำดับต่อไปครับขออนุญาตเรียนเชิญท่านอาจารย์ผ่องศรีธราภูมิครับได้ขึ้นเสวนาพิเศษนะครับให้กับพวกเราพี่น้องชาติพันธุ์ในหัวข้อ เล่าเรื่องมอญการสวดพระปริตรนะครับของเมืองละโว้ของเรานะครับขออนุญาตเรียนเชิญท่านด้วยความเคารพครับ อย่างที่บอกครับวันนี้นอกจากความสนุกสนานแล้ววันนี้เรายังมีความเป็น ความรู้นะครับเล็กน้อยๆให้กับพวกเรานะครับวันนี้หลายๆท่านเลยนะครับหลายๆท่านเลยวันนี้เราก็มีความสุขกันสนุกสนานนะครับ ครับเรียนเชิญเลยครับอาจารย์เลยครับนั่งเลยครับอาจารย์ครับขออนุญาตเรียนเชิญอาจารย์ครับ
ค่ะก็ขอ กราบนมัสการพระคุณเจ้านะคะ ที่วัดอัมพวันแล้วก็พี่น้องที่มาร่วมงานเทียเริ่มเจี๊ยะเปิงฟ้าครั้งที่สิบเจ็ดนะคะวันนี้ที่จริงเมื่อกี้น้องมอสเขาบอกแล้วว่าวันนี้ล้อมวงกินข้าวแล้วก็สนุกสนานบันเทิงนะ
ครับ
คงไม่มีใครอยากจะฟังอะไรละ
<laughs> ครับอาจารย์
แต่ว่า แต่ว่าเพื่อเชิดชูบรรพชนมอญนะคะแล้วก็ให้เมื่อกี้มีหลายคนเนี่ยส่วนใหญ่มานั่งร่วมพิธีสวดพระปริตรรามัญด้วย
ครับอาจารย์ครับ
ได้ได้รับรู้เป็นเกล็ด นะคะเกล็ดบันทึกของชาวมอญเมืองละโวก็ขออนุญาตใช้เวลาไม่นานนะคะไม่นานเนาะ
ครับอาจารย์ครับวันนี้ก็ขอได้เชิญอาจารย์ได้ให้เกียรติความรู้เล็กๆน้อยๆเพราะว่าที่อยากให้อาจารย์เล่าให้ฟังว่าวันนี้ในเรื่องของสวดพระปริตรนอกจากวันนี้ที่เราสวดแล้วทุกวันที่ ยี่สิบแปด ของเดือนครับเป็นการสวดพระปริตรเฉลิมพระเกียรติเราก็เลยอยากให้รู้ที่ไปที่มาว่ามันทำไมมีความสำคัญขนาดนั้นอะไรอย่างเงี้ยครับอาจารย์
ค่ะก่อนอื่นก็ต้องออกตัวก่อนนะคะว่าดิฉันเองไม่ใช่ไม่ใช่ผู้รู้ผู้เชี่ยวชาญแต่ว่าเนื่องจากจะมีโอกาสได้ไปร่วม สวดพระปริตรรามัญนะคะแล้วก็ร่วม ในพิธีเฉลิมพระเกียรติต่างๆรวมทั้งได้ศึกษาเรื่องราวของแผ่นดินเมืองละโวเนี่ย ก็เลยสนใจแล้วก็ต้องไปร่วมนั่งร่วมพิธีเจริญพระพุทธมนต์ หลายๆงานเลยค่ะก็เลยสนใจว่าเอ๊ะพระปริตรเป็นยังไง แล้วพระปริตรรามัญเป็นอย่างไรนะคะก็สั้นๆแล้วกันนะคะเพราะว่าถ้าพูดเรื่องนี้แล้วยาวจะเฉพาะที่เมืองละโว ที่เกี่ยวข้องกับ พวกเราคงทราบแล้วว่าพระปริตรรามัญเนี่ย ก็จะสวดกันมาเป็นโบราณราชประเพณี
ครับ
นะคะ ตั้งแต่ ประวัติศาสตร์ยาวนานพวกเราชนชาติมอญเมื่อกี้นี้ที่เห็นการแสดงจบไปได้ยินมอสพูดบอกว่าแม้ว่าจะ สิ้น
สิ้นชาติ
จริงๆเขาไม่เรียกว่าสิ้นชาตินะ
ฮะ
อาจจะไม่มีแผ่นดินนะสิ้นแผ่นดินเสียแผ่นดินก็แล้วแต่แต่ว่าความเป็นมอญเนี่ยยังยิ่งใหญ่นะคะแล้วก็
อ่าใช่ฮะ
มอญในพระพุทธศาสนาเนี่ยยิ่งใหญ่มากนะคะพวกเราพวกเราคนมอญแล้วก็คนไทยพุทธศาสนิกชนคงทราบว่าอุบาสกอุบาสิกาคู่แรกในพระพุทธศาสนาก็คือเป็นชาวมอญนะคะชาวมอญแล้วก็ เมื่อมอญเมื่อพุทธศาสนาตอนที่รุ่งเรืองหลังจากพระพุทธองค์ดับขันธ์ปรินิพพานแล้วเนี่ยก็เผยแผ่จากชมพูทวีปเนี่ยมาสู่ทางย่านทางด้านนี้นะคะ พม่าไทยมอญเนี่ยก็รุ่งเรืองมาก พระสงฆ์มอญเนี่ยเป็นที่ยอมรับว่า เคร่งครัด ปฏิบัติในพระธรรมวินัยนะคะเรียกว่าเป็นที่เคร่งครัดมากดังนั้นถ้าเราเคยเอาสั้นๆตำนานสมเด็จพระนเรศวรมหาราช รู้จักพระมหาเถรคันช่องใช่ไหมคะ
ใช่ฮะ
นะคะแล้วก็เรื่องของพระที่เคร่งครัด สมัยกรุงศรีอยุธยาก็คือ จะต้องมีการทำพิธีสวดเนี่ยค่ะสวดเวลาเอาฤกษ์เอาชัยถ้าใครไปที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาก็จะมีวัดตองปุใช่ไหมคะ
ครับ
วัดตองปุเคยไปไหมคะ
ยังครับอาจารย์
วัดตองปุจะตั้งวัดวัดตองปุที่พระนครศรีอยุธยาเนี่ยอยู่ที่บริเวณปากแม่น้ำลพบุรีบรรจบกับแม่น้ำป่าสักนะคะถ้าใครไปดูแม่น้ำลพบุรีเราที่ไหลผ่านวัดอัมพวันเนี่ยค่ะ
<laughs> ตบุ
ปลายทางก็จะไปเจอกับ แม่น้ำป่าสักนะคะที่บางปะหันแล้วก็ก่อนที่จะไปบรรจบเจ้าพระยา ก็จะมีวัดตองปุ ดังนั้นเนี่ยสมัยกรุงศรีอยุธยาเองก็คงจะมีพิธี สวดพระปริตรรามัญเนี่ยอยู่แล้วแต่นี้ที่เกี่ยวข้องกับเมืองละโวพระอาจารย์บอกเอาแค่มาที่ตัดตอนมาที่บ้านเรา
ครับ
บ้านเราก็สมัยแผ่นดินสมเด็จพระนารายณ์มหาราชนะคะซึ่ง ตอนที่พระองค์โปรดมาประทับที่เมืองลพบุรีเนี่ยปีละแปดเดือนเนี่ยเจ็ดแปดเดือนเนี่ย พวกเราคงเราดูแต่การแสดงแสงสีเสียงเห็นแต่พระราชกรณียกิจพระอัจฉริยภาพเรื่องการต่างประเทศเรื่องอะไรแต่ว่าต้นรัชกาลก็คงทราบนะคะว่าพระองค์นี้ก็เป็นกษัตริย์นักรบ
ใช่ครับใช่เลย
นักรบนะคะทรงยกทัพไปตีเมืองไปเชียงใหม่ไปอะไรทางเหนือเพราะฉะนั้นเวลาทำศึกก็ต้อง ปลุกขวัญ กำลังใจให้พลใช่ไหมคะตอนที่ประทับเมืองลพบุรีก็โปรดให้มีสร้างมีวัดตองปุที่บ้านเราวัดตองปุยังอยู่จนถึงปัจจุบัน
อ่าใช่อยู่อยู่ฮะครับ
แล้วในแผนที่แผ่นดินสมเด็จพระนารายณ์ก็คือที่บริเวณวัดตองปุก็เป็นชุมชนมอญ
ชุมชนมอญอ๋อ
เขียนไว้เลยว่าเป็นชุมชนมอญ
ตรงที่อยู่หลังวัดป่าใช่ไหมฮะอ่าอ๋ออ่าครับ
ใช่อยู่หลังโรงเรียนพิบูลนะคะ ตรงนั้นในอดีตก็คือเป็นชุมชนมอญ
ชุมชนมอญ
นะเขียนอยู่ในแผนที่สมัยพระนารายณ์เลยว่าเป็นชุมชนมอญนะคะอาจจะเราอาจจะเคลื่อนมาทางนี้หรืออะไรก็นี่เป็นประวัติของมอญบางขันหมากนะคะว่ามาจากไหนแต่ตรงนั้นน่ะวัดตองปุก็เป็นวัดมอญ
ครับ อืม วัดมอญครับ
นะวัดมอญทีนี้ ตอนที่กรุงรัตนโกสินทร์สร้าง
ครับ
ก็มีวัดตองปุด้วย
มี
มี
โอ้
แต่พวกเราไม่รู้จักพอพูดวัดตองปุไม่มีใครรู้จัก ปัจจุบันก็คือวัดชนะสงคราม
อ๋อ
วัดชนะสงครามก็คือวัดตองปุนะคะเพราะฉะนั้นก็จะเกี่ยวชื่อก็บอกอยู่แล้วใช่ไหมคะ
วัดตองปุวัดชนะสงคราม
ดังนั้นเนี่ย ด้วยศรัทธาเลื่อมใสที่มีต่อพระสงฆ์มอญเนี่ยค่ะแล้วก็การสวดพระปริตรเนี่ยบทสวดก็จะเป็นเรื่องของการ ป้องกันภัยคุ้มภัยอันตรายปัดเป่า สิ่งชั่วร้ายทั้งหลายทั้งปวงไม่ให้มาแผ่วพาน ดังนั้นเนี่ยการสวดพระปริตรรามัญในแผ่นดินสมเด็จพระนารายณ์เนี่ยก็จะมีอยู่สอง วัตถุประสงค์
ครับ
อันหนึ่งก็คือสวดเพื่อเอาน้ำพระพุทธมนต์เมื่อสักครู่นี้ได้น้ำได้น้ำมนต์กันไหมคะ คนนี้มาฟังสวดได้นะ
ได้ได้ครับ
นะสวดพระปริตรถือว่าน้ำมนต์ที่ได้ผ่านจากการสวดด้วยพระสงฆ์มอญเนี่ยก็จะมีความศักดิ์สิทธิ์
อืมครับ
นะคะปกติแล้วพระมหากษัตริย์ก็ใช้สงพระพักตร์แล้วก็ใช้ อาบน้ำสมัยก่อนก็คือสวดแล้วก็เอาไปถวายให้สมเด็จพระนารายณ์มีอยู่ในบันทึกนะคะว่าให้พระให้พระเจ้าแผ่นดินเนี่ยสงพระพักตร์นะคะหรือว่าน้ำสงอีกส่วนหนึ่งก็ เอาไปปะพรม ถ้าเป็นสมัยสมัยรัชกาลที่สี่เดี๋ยวจะเล่าต่อมาย่อๆนะคะก็คือใช้ปะพรมในบริเวณบรมมหาราชวัง นะเพื่อขจัดปัดเผาสิ่งชั่วร้ายทั้งปวงเหมือนที่เราพรมน้ำมนต์เมื่อกี้ท่านพระ
ครับ โอ้
นาหลวงพ่อพรมให้เรานะคะเดิมเป็นเฉพาะพระราชพิธีที่อยู่ใน ในวัง
ครับ
ในวังนะคะ อ่าตอนนี้ ในหลวงรัชกาลที่สี่นะคะแผ่นดินพระนารายณ์เนี่ยจะขอพูดถึงสองพระองค์นี้เพราะว่าเกี่ยวข้องกันอย่างยิ่ง นะคะเกี่ยวข้องกัน สมเด็จพระนารายณ์ทรงดูสุปริปราคาใช่ไหมคะที่พระที่นั่งเย็น
อ่าใช่ครับ
เอ๊ะนะคะ ใช่ไหมคะจำได้เนาะ
ใช่ครับพระที่นั่งเย็นใช่ครับ
ตรงกันสมัยรัชกาลที่สี่ก็เป็น ที่ว่ากอคือเป็นเรื่องดาราศาสตร์เหมือนกันทั้งสองพระองค์นี้ก็จะศรัทธา
ครับ
ส่วนตอนที่พระองค์มาบูรณะที่เมืองลพบุรีคือเวลามันน้อยก็จะเอาสั้นๆนะคะว่าเห็นว่าในหลวงรัชกาลที่สี่เนี่ยค่ะทรงศรัทธามากก่อนขึ้นครองราชย์ในทรงบวชก่อนทราบหรือเปล่า
ทราบครับในหลวงรัชกาลที่สี่ใช่ครับตอนท่านท่านบวชอยู่
ทราบนะคะ นะคะคือตอนนั้นในหลวงรัชกาลที่สามขึ้นครองแผ่นดินแล้วก็ เนื่องจากปัญหาทางเรื่องของการ สืบราชสมบัติเนี่ยนะคะเพื่อไม่ให้มีปัญหาทางการเมืองในหลวงรัชกาลที่สี่ตอนที่เป็นเจ้าฟ้ามกุฎพระองค์ท่านก็ไปบวช ท่านไปบวชที่วัด ตอนแรกเลยท่านบวชวัดมหาธาตุ แล้วต่อมาก็ไป ท่าน ในหลวงรัชกาลที่สี่ทรงศรัทธาพระสงฆ์มอญค่ะ
ครับ
นะชื่อพระสุเมธาจารย์หรือพระสุสุเมพระสุเมธาจารย์เขาเรียกเป็นพระสงฆ์มอญที่เคร่งครัดปฏิบัติแล้วก็มีภูมิรู้ภูมิธรรม
โอ้
เรียกว่าเป็นพระอาจารย์ของในหลวงรัชกาลที่สี่ ท่านอยู่ที่วัดบวรมงคลหรือว่าวัดลิงขบอะ
ครับ อ๋อ
นะวัดลิงขบตอนหลังก็ได้ชื่อว่าวัดบวรมงคล อันนี้ในหลวงรัชกาลที่สี่ก็ ทรงศรัทธา พอจากนั้นเนี่ยนะคะท่านก็สถาปนาธรรมยุตกนิกาย นะคะด้วย สิ่งที่เลื่อมใสจากพระสงฆ์มอญเรื่องวัดปฏิบัติเรื่องธรรมวินัยเคร่งครัดเนี่ยค่ะก็เป็นธรรมยุตนะคะแล้วก็มาอยู่ที่วัดบวรนิเวศ หลังจากขึ้นครองราชย์แล้วก็ได้บูรณะ วัดหลายวัดนะคะเพื่อแลกกับวังนารายณ์นะคะ จากนั้นก็ทรงให้มีการสวดพระปริตรรามัญเนี่ยค่ะในวังตลอดแต่ว่าในวังตอนนั้นสวดทุกวันนะตอนแรกให้สวดทุกวันค่ะ
ครับ
โดยนิมนต์พระสงฆ์มอญเนี่ยสวดทุกวันโดย นิมนต์พระสงฆ์จากวัดต่างๆพระอารามที่เป็นวัดมอญในกรุงเทพต่อมาพระมอญที่สวดมอญได้ก็มีน้อยลงน้อยลงนะคะจนสุดท้ายก็ ตอนนี้มีวัดเดียวที่ไปสวดอยู่ก็คือ วัดชนะสงครามวัดชนะสงครามตอนนี้ก็ยังต้องสวดนะคะ ก่อนนั้นก็คือสรุปว่าเฉพาะสวดเฉพาะในวังเท่านั้น
ครับ
นะคะเพื่อเอาน้ำสรงพระพักตร์แล้วก็ประพรมเพื่อขจัดสิ่งชั่วร้ายป้องกันอันตรายในเวียงวังทีนี้มาถึงลพบุรีเรา ลพบุรีเราเนี่ยถือว่ามาสวดกันคือเรามีวัดมอญ
ใช่ครับเรามีวัดมอญ
นะเราก็เลยมีพระสงฆ์มอญบทสวดเมื่อสักครู่นี้ถ้าใครตั้งใจฟังก็จะเป็นบทสวดเหมือนกับ
มอญ ของภาษามอญทั้งหมดเลย
ภาษามอญแต่ก็เป็นบทบทสวดพระปริตรเหมือนกับ
ใช่ครับ อ่า
บทสวดที่เราคุ้นเคยคุ้นชินนะแต่ว่าเป็นสำเนียงมอญนะคะคราวนี้ถามว่าแล้ว
ใช่ครับ
ที่ลพบุรีเนี่ยเคยจัดสวดพระปริตรรามัญกี่ครั้งกี่คราแล้ว นะคะ การสวดพระปริตรรามัญนอกวังเกิดขึ้นครั้งแรกสมัยนอนที่ในหลวงรัชกาลที่เก้าทรงพระชนพรรษาครบหกรอบก็คือเจ็ดสิบสองพรรษา
แสดงว่าเดิมทีนี่สวดแต่ในวัง
สวดแต่ในวังค่ะคือยกเว้นบ้านเราไงเพราะบ้านเรามี
อ๋อครับ อ๋อมีมีมอมออ่าครับครับ
มีวัดมอญนะคะเราก็มีแต่ว่าที่ทั่วไปแล้วเนี่ยก็จะสวดเป็นโบราณราชประเพณีแต่การสวดในวังต้องมีองค์ประกอบครบนะคะ
ครับ
ก็อันที่หนึ่งพระที่สวดเนี่ยต้อง เรียกว่าสวดด้วยจิตเมตตา
อ่า
คืออานุภาพอานิสงส์ของการสวดพระปริตรรามัญเนี่ยจะต้องเกิดเมื่อผู้สวดเนี่ยต้องสวดด้วยจิตเมตตาก็คือเป็นพระสงฆ์ที่เคร่งพระธรรมวินัยนะคะแล้วก็เมตตาผู้ฟังสวดด้วยสำเนียงที่ไม่ผิดเพี้ยนหมายความว่าต้องสวดด้วยสำเนียงแล้วก็
ครับ
ฟังแล้วสบายหูสบายใจนะคะแล้วก็เรียกว่า ถูกธรรมเนียมพิธี
ไม่เติมแต่งไม่อะไรนะฮะ
ไม่เพี้ยนคนฟังก็จะได้อานิสงส์ก็ต่อเมื่อตั้งใจฟังด้วย
โอ้ครับใช่
คือถามว่าพระปริตรรามัญจะมีพลานุภาพเนี่ยเมื่อคนสวดก็ต้อง สวด ด้วยตามองค์สามอย่างที่บอกคนคนฟังก็ต้องครบองค์ก็คือกายต้องพร้อมใจต้องพร้อมแล้วอยู่ในที่สัปปายะก็คือสะอาดสว่างสงบเนี่ยนะคะแล้วก็เอาว่าไปนะคะเพราะฉะนั้นในวังก็จะมีกำหนดไว้เลยค่ะมีพระพระเรียกว่าพระราชาคณะปริตแล้วก็พระสวดพระปริตตอนหลังเนี่ยพระก็เรียนสูงขึ้นคือในในระเบียบเดิมเนี่ยคนที่พระสวดพระปริตเนี่ยจะต้องไม่เกินปริญญาสี่
ครับ
ตอนหลังนี่พระก็เรียนเยอะนะอันนี้เอาเอาว่าเดี๋ยวเล่าย่อๆแล้วกันสรุปว่า ตอนที่ในหลวงรัชกาลที่เก้าพระชนมายุครบหกรอบเจ็ดสิบสองพรรษานะคะก็มีการสวดที่ มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ เป็นครั้งใหญ่เลยค่ะชาวมอญทั่วประเทศไป ร่วมชุมนุมกันแล้วก็หลวงพ่ออุตมะ ที่เป็นศรัทธาของชาวมอญ
อ๋อ จากสังขะ
จากสังฆะมาเป็นองค์ประธานฝ่ายสงฆ์นะคะแล้วก็สมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอ
อ่าครับ
กรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์เนี่ยก็มาเป็นองค์ประธาน
โอ้ครับ
ทรงสวดบทใหญ่พระปริตนี่มีหลายมีหลายฉบับ ถ้าบทเล็กก็เจ็ดบทนะคะเจ็ดตำนานเขาเรียกเจ็ดตำนานกับสิบสองตำนานวันนั้นสวดชุดใหญ่เลยค่ะสองชั่วโมงได้ ถามว่าพวกเราที่นั่งอยู่นี่บางคนอาจจะได้ไปร่วมพิธีในวันนั้น
ครับ
ยี่สิบห้าปีมาแล้ว
โอ้
ก็ปีสองพันห้าร้อยสี่สิบสองนะคะ
ยี่สิบห้าปี ตอนนั้นผมสี่ขวบฮะ
อ่าอันนั้นคือครั้งใหญ่เลยสวดในนอกวังเป็นครั้งแรกที่
ครับ
หอประชุมใหญ่มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ชาวมอญทั่วประเทศไปกันเลยค่ะแล้วก็บรรยากาศก็ที่ถูกบันทึกไว้นะคะก็คือว่า สัปปายะสะอาดสว่างสงบแล้วก็สมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอก็นั่งสงบสองชั่วโมงเลยค่ะเพื่อให้พลานุภาพนั้นส่ง แด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้านะย่อๆนะท่านี้มาลพบุรีเราพระอาจารย์พระปัญญาวุฒิวุฒิโกนะคะ
โอ้โห ครับ
ก็สวดที่นี่เนี่ยเราสวดกันกี่ครั้งแล้ว เมื่อปี อาจารย์เนี่ยไปจัดสวดมนต์ที่วังนารายณ์อยู่หลายครั้งแต่ไม่ได้สวดพระปริตร
อ่า ครับ
จนเมื่อปีที่แล้วงานแผ่นดินสมเด็จพระนารายณ์มหาราช ตอนที่เมื่อก่อนเราตัดตลาดซาโมนเราจะอยู่ตรงสิบสองท้องพระคลังใช่ไหมคะ
อ่าใช่ครับตรงสิบสองพระคลัง
อ่า พอเราบอกเราย้ายไปเราไปย้ายตลาดซาโมนไปอยู่ใกล้ๆตึกพระเจ้าเหา
ครับ
แล้วก็ทางสำนักงานจังหวัดก็เลยบอกว่า พระตึกพระเจ้าเหาก็คือหอพระประจำพระราชวัง
อ่าใช่
แล้วก็สมัยที่ในหลวงรัชกาลที่สี่บูรณะวังนารายณ์เนี่ยก็เคยมีบันทึกว่าทรงให้ พระสงฆ์มอญวัดกวิดเนี่ยวัดกวิดสลารามเดิมชื่อวัดขวิด
อ่า วัดขวิดอ่า
เป็นวัดมอญเป็นวัดมอญแล้วก็เคยสวดก็ตอนที่เป็นนั่งอยู่พระที่นั่งสุทธาสวรรค์เนี่ยก็บอกว่า
วัดมอญ
แม้แต่สมเด็จพระนารายณ์ก็อาจจะให้สวดแล้วก็นำพระปริตรเนี่ยเข้ามาถวายเพราะอยู่ใกล้กันเนี่ย
อ่าใช่ใช่ครับ
วัดกวิดอยู่ติดพระที่นั่งสุทธาสวัสดิ์เลยแล้วมีประตูทางเข้าเห็นไหมคะปีนี้ที่ตลาดซาโมนไปเปิดประตูนั้นน่ะ
อ่า ครับ อ่าประตูประตูนั้น
อ่าประตูนั้นนะคะที่เข้าระหว่างอ่าที่วัดกวิดมาที่นี่นะคะพอปีที่แล้วก็เลยบอกว่าในเมื่อมาจัดงานตลาดซาโมนที่ข้างตึกพระเจ้าเหาแล้วก็เลยให้ สวดพระปริตรรามัญซึ่งพระอาจารย์พระอาจารย์ไป
ใช่ครับสิบวันเลย
เอาสิบวันเลยนะคะก็ถือว่าเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์นะคะ แล้วปีที่แล้วปีที่แล้วก็สวดใหญ่ค่ะให้บันทึกไว้ด้วยเพราะว่าเดี๋ยวถามว่าสวดพระปริตรรามัญเฉลิมพระเกียรติที่ลพบุรีเนี่ย
ครับ
ปีที่แล้วจัดใหญ่
ที่
ที่โรงเรียนวินิตศึกษาในพระราชูปถัมภ์นะคะนิมนต์พระสงฆ์มอญจากสิบจังหวัดทั่วประเทศ
โรงเรียนวิทยาศึกษา ใช่ครับ
แล้วก็พี่น้องชาวมอญมารวมกันโดยได้อัญเชิญน้ำจากพื้นที่ประวัติศาสตร์ สิบแห่ง
อ่าใช่จำได้ครับอาจารย์ใช่ครับใช่ครับ
เพราะว่าจำได้ไหมจำได้แล้วนะอ่าเนี่ยเพราะว่าถ้าไม่บันทึกไว้เดี๋ยวก็จะลืมเลือนสิบแห่งทั่วจังหวัดเลยนะคะที่เกี่ยวข้องกับสมเด็จพระนารายณ์มหาราช
มหาราชใช่
นะคะก็เดี๋ยวเวลาไม่พอใครอยากรู้ไปตามดูเอานะคะก็สวดเสร็จเมื่อเดือนพฤษภาคมเป็นการสวดเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้า
ใช่ครับ
สุธิดา สุธิดานะคะแล้วก็พระราชินีอะไรหลายอย่างหลายๆพระองค์นะคะ แล้วก็ท่านรองปลัดกระทรวงมหาดไทยมาเป็นประธานในพิธีนะคะ ก็ หลังจากนั้นปีนี้ล่าสุดก็คือสวดไปเมื่องานแผ่นดินสมเด็จพระนารายณ์มหาราช
พระนารายณ์สิบวัน
สิบวันนะคะก็ใครที่ไม่มีโอกาสไปสวดที่ ตึกพระเจ้าเหาก็เรียนเชิญนะคะแล้วก็ฝากไว้ว่า เดี๋ยวทุกวันที่ยี่สิบแปด ของเดือน
ครับ
ปีนี้เป็นปีเฉลิมพระเกียรติในหลวงรัชกาลที่สิบนะคะทรงเจริญพระชนมพรรษาเจ็ดสิบสองพรรษาเหมือนกันใช่ไหมคะ
จ้าใช่ใช่ครับ
ก็จะมีการสวดพระปริตรรามัญทุกเดือนค่ะทุกวันที่ยี่สิบแปดนะคะที่ตึกพระเจ้าเหา
ทุกเดือน ในวังนารายณ์
นะคะก็ขอเรียนเชิญนะคะทุกทุกเดือนเลยก็เล่าไว้บันทึกไว้เฉยๆให้รู้แต่อย่าลืมว่าอานิสงส์แล้วก็พลานุภาพ ของการสวดพระปริตรรามัญเนี่ยจะมีผลก็ต่อเมื่อ ผู้สวด ต้องเป็นพระที่เคร่งอ่ะ
อ่าครับ
นะเคร่งมีวัดปฏิบัติที่เคร่งนะคะแล้วก็สวดด้วยทำนองไม่ผิดเพี้ยนแล้วก็ตามโบราณราชประเพณีแล้วก็ผู้ฟังก็ต้องฟังด้วยความตั้งใจ กายพร้อมใจพร้อมแล้วก็จิตฟังรู้เรื่องไม่รู้เรื่องไม่เป็นไรขอให้เราไหลไปกับบทสวดนะคะให้มีสมาธินะคะก็จะได้รับอานิสงส์แล้วก็ปัจจุบันนี้การสวดพระปริตรรามัญก็จะแพร่หลายมากขึ้นที่กรุงเทพมหานครค่ะปีที่แล้ว นี่จะถึงสงกรานต์ใช่ไหมคะ
อ่าใช่ครับตรุษสงกรานต์
กรุงเทพมหานครอัญเชิญนิมนต์พระสงฆ์มอญมาสวด ทำน้ำพระปริตรรามัญเป็นน้ำสงกรานต์ให้กับ คนกรุงเทพอ่ะ
โอ้โห
ก็สวดวันหนึ่งห้ารอบเลยค่ะ
ครับ
ห้ารอบเลยแล้วก็ทำเป็นอุโมงค์น้ำมนต์นะคะหมายว่าน้ำมนต์ที่มาเล่นที่มาเล่นสงกรานต์เนี่ยแทนที่จะเป็นน้ำทั่วไปก็
อุโมงค์น้ำมนต์ เป็นน้ำศักดิ์สิทธิ์
เป็นน้ำศักดิ์สิทธิ์นะคะที่สวดโดยพระสงฆ์มอญนะคะก็คงจะรบกวนเวลาเพียงเท่านี้เนาะเพราะว่าอาหารอร่อยแล้วก็
อ่าโอเคครับ ได้
แล้วก็การแสดงก็รออยู่เยอะเลย
ได้ครับ
วันนี้ก็ไม่ทราบพระอาจารย์มีอะไรจะเพิ่มเติมไหมคะ
ไม่มีแล้ว
ไม่มีนะคะก็ขออนุโมทนาบุญกับพี่น้องชาวมอญบางขันหมากแล้วก็พี่น้องเครือข่ายชาติพันธุ์แล้วก็ทุกท่านนะคะที่ได้มาร่วมงาน เทียเริ่มเจี๊ยะเปิงฟะกินข้าวมอญนะคะวันครั้งที่สิบเจ็ดในวันนี้นะคะขอให้มีความสุขในค่ำคืนวันนี้นะคะสวัสดีค่ะ
ครับ ขอเสียงปรบมือให้กับอาจารย์ผ่องศรีธราภูมิด้วยครับ นะครับขอขอบคุณท่านอาจารย์นะครับวันนี้เราได้รับความรู้นะครับเกี่ยวกับการสวดพระปริตรเป็นอย่างดีเลยนะครับและก็ที่สำคัญนั้นอย่างที่บอกครับแม้วันนี้นะครับเรานะครับจะได้เรียนรู้นะครับในเรื่องของการสวดพระปริตรแล้วเรายังได้รู้ที่ไปที่มาในประวัติศาสตร์รวมทั้งปัจจุบันนี้นะครับก็ขออนุญาต